สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จะมาทำน้ำจิ้มไก่รสเด็ดกันค่ะ เข้มข้นและรสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ ใครจะทำกินที่บ้านหรือทำขายสูตรนี้แนะนำเลยนะคะ ว่าอร่อยและเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ก่อนจะไปดูรบกวนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆกันค่ะ จากคลิปเก่าของจูนะคะ ที่เคยทำกระเทียมดองเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ มาดูหน้าตาของกระเทียมดองกันหน่อยนะคะ ทำไว้หลายเดือนแล้วนะคะ แต่ตัวของกระเทียมดองก็ยังคงน้ำใสนะคะ ดูนะคะ สียังคงสวยใสไม่มีฝ้าเลยนะคะ เมื่อกระเทียมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ จูจะใช้แค่ครึ่งหัวนะคะ เพราะว่าหัวที่ใช้ค่อนข้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะแปะอัตราส่วนและรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ กระเทียมสดจูจะปอกเปลือกและหั่นด้วยนิดหน่อยนะคะ ส่วนตัวกระเทียมดองจูก็จะช่วยเขาหั่นด้วยนิดหน่อยก่อนจะนำไปใส่ในเครื่องปั่นค่ะ นำ3อย่างลงใส่ในโถปั่นนะคะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยให้เขาสามารถปั่นได้สะดวกขึ้นนะคะ ใส่น้ำตาลและน้ำรวมถึงน้ำส้มสายชูลงไปคนก่อน แล้วถึงค่อยเปิดแก๊สนะคะ เมื่อทุกอย่างละลายดีแล้วนะคะ ตอนนี้นำส่วนที่เราปั่นเอาไว้ใส่หม้อลงไปคนได้เลยค่ะ ปล่อยให้เขาเดือดแบบนี้นะคะ แป๊บหนึ่งแล้วค่อยลดไฟลงมาค่ะ ใช้การเคี่ยวต่อไปประมาณ 15 นาทีนะคะ ตอนเสร็จใหม่ๆน้ำจิ้มยังคงร้อนจะมีความข้นประมาณนี้นะคะ ต้องวางพักให้เขาเย็นและเซตตัวก่อนค่ะ ขวดที่ใส่นำไปฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วนำน้ำจิ้มไก่ที่เย็นแล้วใส่ลงไปได้เลยค่ะ น้ำจิ้มไก่ของเราสีสวยมากๆเลยนะคะ การันตีความอร่อยเลยค่ะ รสชาติจะมีความหวานนำนะคะ มีความเปรี้ยว มีความเค็มนิดๆนะคะ จะนำไปจิ้มกับอะไรก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นย่าง หรือจะเป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่ก็อร่อยนะคะ สูตรนี้รับรองเลยค่ะ เด็ด เมื่อวางพักให้น้ำจิ้มเขาเย็นเซ็ตตัวแล้วนะคะ มาดูความเข้มข้นของน้ำจิ้มไก่กันหน่อยค่ะ หากใครไม่อยากจะทำบ่อยๆนะคะ สูตรนี้สามารถอยู่ได้เป็นเดือนเลยค่ะ มาดูความเข้มข้นเมื่อผ่านไป1คืนนะคะ แช่ตู้เย็นเอาไว้ความเข้มข้นของเขา จะมีมากขึ้นนะคะ ดูความเหนียวนะคะ เขาบอกได้เลยว่าอร่อยเด็ดจริงๆค่ะ แต่หากใครนะคะไม่ชอบความข้นเหนียวแบบนี้ สามารถเพิ่มน้ำได้นะคะ ตามสูตรที่ให้ไว้ หากใครไม่ชอบรสชาติอะไรก็เพิ่มลดได้ตามความชอบส่วนตัวเลยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ